ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Mobile Legends ครับผมหน้าเนี่ยครับ วันนี้เราก็จะมานี่ครับรีวิวหนึ่งตัวละครครับนั่นก็คือไลลาครับอืมไลลานะครับ อ่า สำหรับไลลานะครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ เราสามารถเล่นฟรีครับ <laughs> ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ อ่า ตั้งแต่ที่เราฝึกหัดนั่นนะครับ อืม ก็ตามนี้ครับอืมก็บทบาทก็คือนักเป็นปืนครับ แล้วก็นี่ครับพลังป้องกันก็นิดเดียวครับพลังโจมตีเยอะครับ ทักษะความยากก็ นะครับไม่ยากเท่าไหร่ครับตัวนี้นะครับ อ่า skill ติดตัวครับก็ นะครับ โจมตีศัตรูระยะไกลครับอืม แล้วก็ damage นะครับมากสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอืม skill ล่างครับ ก็ปล่อยระเบิดครับ อืม ใส่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำ damage กายภาพ สองร้อยหกสิบ ครับ อืมสำหรับศัตรูที่โดนคนแรกครับตัวนี้นะครับ อืมน่าจะเป็นเป้าเดียวครับ อ่า skill ที่สองครับ นี่ครับยิงลูกบอลนะครับใส่ศัตรูที่เป็นเป้าหมายครับ เมื่อลูกบอลระเบิดครับจะจะทำอ่าจะทำ damage นะครับ กับเป้าหมายแล้วก็ ศัตรูที่อยู่รอบๆครับสร้าง สองร้อยยี่สิบ damage ครับ กายภาพนะครับแล้วก็ลดความเร็ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นานสองวินาทีครับ อ่านี่ก็ skill ultimate ครับ ก็ปล่อยระเบิดพลังงานครับ สร้างหกร้อย damage ครับกายภาพครับต่อศัตรูที่อยู่ข้างหน้าครับ ทุกครั้งที่ up skill นี้ครับจะเพิ่มระยะการโจมตีขึ้น ศูนย์จุดสี่ นะครับ นะ ก็ดู damage ดูอะไรโดยรวมครับถ้าใครเคยเล่นฮอนครับตัวนี้จะคล้ายๆกับอารูน่าครับโดยเฉพาะ ultimate ครับมันยิงไกลมากครับคล้ายอารูน่า skill สองก็เป็น slow ครับ skill สามนี่ก็ไปยิงอัด damage เฉยๆครับอ่ะไปลองเล่นดูครับ แต่ผมก็ยังใหม่ครับกับตัวนี้ <laughs> เออไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับกับเกมนี้ครับไปโชว์กากกันดีกว่าครับไป
I will drive away the darkness.
มาลุยกันเลยดีกว่าครับ เออต้องบอกก่อนนะครับว่า ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์เล่นครับตัวนี้ นะครับ ก็เล่นผ่าน BlueStacks ครับใครสนใจก็ลองโหลด BlueStacks มาเล่นดูครับ สำหรับคนที่เล่นในคอมนะครับ ปกติก็เล่นในมือถือครับอาจจะไม่ถนัดหน่อยนะครับพอมาเล่นในคอมนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง มาลุยเลยดีกว่าครับเรา โอ้ยมาเจอสองครับแม่ โอ้นี่มัน โอ้โหมาสามเลยครับ กะฆ่าเราชัดๆนะเนี่ยเนี่ยครับ กะฆ่าเรานี่หว่า อืมดูครับ โอ้ เขากะกะเก็บ first blood ครับดูน่าจะมาแล้วนะ นี่ครับเอาเดี๋ยวไม้ป้อมยิงเอ้า ไอ้นี่ ไอ้นี่งงเลยครับผม
Brilliant
นี่ครับ น่าเรียบร้อยครับ เนี่ยเอาให้งงครับตอนนี้ <laughs> อ้าว
I will drive.
เขาอัดเลนสามแล้วก็อัดเลนสามครับตอนนี้ นี่ ป้อมเลยไหม
Keep it up until
งั้นก็ป้อมเลยดีกว่าครับ อือหือ อ่ะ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 ข้างบนข้างบนครับข้างบนมี ไม่เรียบร้อยครับ ไปบนเลยครับ แยกครับแยก ได้เยอะก็แยกครับ อ้าวชิบหายครับเลนกลางเราโดนแล้วครับ โอ้ยบ้าเอ้ย
I will drive away the darkness.
ตอนแรกนึกว่าเราจะมาแจกครับตอนนี้ อือหือเพื่อนเราฆ่าได้ครับไปครับ เราต้องไปช่วยครับไอ้นั่นก็ห้าวครับ
We can do it.
วิ่งช้าเหลือเกินนะ โอ้โหครับ คนเดียวฆ่าเรียบครับแหม ได้ค้อนดูดเลือดแล้วครับเรา
I will drive away the darkness.
นี่แน่เอาละครับเอาติเมตก็มาครับอันนี้ ค่อยดูดีหน่อย เฮ้ยเฮ้ย
We can do it. Time
นี่ครับอัดเลยครับ อยู่ดีมายืนในข้าครับ
I will drive away the darkness.
นี่ครับอัดไปเรื่อยครับอัดป้อมไปเรื่อยครับ ถอยครับพี่ถอยดิครับพี่ช่วยไปตรงนั้น เออขึ้นบนครับแก๊งครับ เอ้า บนฆ่าได้ครับเราก็ไม่ไปแล้วครับฉะนั้น ล่างไหมล่างก็ดีนะ อัดล่างเลยดีกว่าครับ
We can do it. Time to
นี่เรียบร้อยครับ มาแบบนี้ก็ สบายพี่นะครับแบบนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาตีมีปะยังไม่มีเอาตีครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
เอาวิ่งเร็วไว้ก่อนครับวิ่งตาม ไปเตะมันมาดิให้ โอ้เตะไปไหนละ
We can do it.
อ้าว เอาซะผมงงครับแบบนี้โอ้โหดูครับ คืออาจจะเล่นไม่ไม่เป็นนะครับแบบนี้
Keep it up until you're as brilliant as me.
อือหือ จิบหายแล้วเราไปแจกเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เลนบนนี่ก็นี่ ทีนี้ก็คิงครับ สองลุมหนึ่งครับเอาดิครับมา
We can
โอ้โหดูครับ ล่างสามครับแล้วก็อัดล่างครับไอ้ ไอ้นั่นก็เปรี้ยวเหลือเกินครับแพนด้าผม
Keep it up until you're as brilliant
โอ้ถอยครับถอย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 
Time to shine.
หน้าเรียบร้อยครับ
We can do it.
เกือบตายครับเรา โอ้ อ่ามี นี่ครับ โอ้ไม่มีใครหยุดได้แล้วก็ข้างบน
Keep it up until you're as brilliant as me.
อือหือ มา มีใครไหมมีใครอยาก
I will drive away the darkness.
ลองวะมีปืนด้วย
We can do it.
เอาป้อมกันครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
นี่ครับเรียบร้อยครับ อือหือหายครับเรา
I will drive away the darkness.
ไปครับเลนกลางครับ ตุ๋ยครับผม เน้นสายเหลืองครับตุ๋ยครับ เอาเลยครับ โอ้โห เฮ้ยโดนอะไรวะ หาเอ้ย โดนใบครับเมื่อกี้ อืมสิบสิบแล้วครับ <laughs> หรือว่าทีมเราเราจะค่ายคนเดียว
I will drive away the darkness.
นะ เดี๋ยวรู้ครับมา วิ่งให้วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว เนี่ยรอผมด้วยรอผมด้วย เขาก็ฉลาดนะเขาดันป้อมครับ โอ้นี่ฆ่าได้แล้วครับ ไอ้นี่ก็ห้าวครับห้าวครับห้าวดูมันห้าวครับ เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
Keep it up until you're as brilliant as me.
นี่ครับ
Time to
นี่เรียบร้อยครับ
I will drive away the
<laughs> ขอ ให้ตรงเป้าแค่นั้นแหละครับ <laughs> อ่ะ
We can do it.
โอ้เราฆ่าได้สองครับ อ้าวในป่าในป่าครับในป่าครับทีมเราโดนในป่าครับ
Keep it up until you're as
เพื่อนเราโดนในป่าเอ้ย
I will drive away the
โอ้โหถอยกันครับไม่ไหวครับ ไม่ไหวถอยครับ อือหือ ไม่ไหวครับนี่โดนลุมครับตัวนี้
Time to shine. Keep it up until you're as brilliant as me.
นี่ครับเรียบร้อยครับ เจอ double kill ไปเลย มึง ถือว่าเอาคืนแล้วกันครับ
We can do it.
ลงล่างครับ
I will drive away the darkness.
ไปเล่นบาร์มอนครับบาร์มอนรู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้ ไข่ฟาร์มป่าไหมนั่นไงมาแล้วมาแล้ว
Until you're as brilliant as me.
มีคน อ่าเลนล่างครับ มีคนอยู่แถวนี้จริงๆครับ อืม น่าจะไม่รอดแล้วไอ้นี่ นี่ครับเรียบร้อยครับ
I will drive away the darkness.
มาซุยป้อมอยู่นี่ครับ โอ้ทีมเราละค่าอยู่คนเดียวครับสิบสอง โอ้ตายแล้ว อ่านี่ครับโดนโดนแล้วครับโดนแล้วไปดิเฮ้ย บังคับยากครับตอนนี้ มันเป็นคีย์บอร์ดครับ
Until you're as brilliant as me. We can do it.
จะดันต่อแล้วครับ
I will drive away the darkness.
โอ้โหฆ่าไปแล้วครับ จิบหายครับโดนฆ่าไปทีมเรา เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่
We can do it.
นี่แตกครับตัวแตกไปแล้ว อ่ะดันดีครับอยู่รออะไรครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
เขาอยู่ล่างครับแล้วก็อัดเลยครับ อัดป้อมเขาแตกครับ
I will drive away the darkness.
นี่ครับเรียบร้อยครับ
We can
อ่าได้ป้อมไม่เป็นไรครับ <laughs> ถอยครับ ถือว่าตายแบบโง่ๆกับตายเอาป้อมครับอันนี้ <laughs> โอ้ดูครับ ทีมเราก็โหดนะ ฆ่าได้ครับสองนะครับ ไล่ไหมไล่ไหมไล่ไหมนี่ไงไล่ไหม ไล่ดินี่ไล่ดิ แต่ตัวนี้มันทำให้ติดใบได้ครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
โอ้โหดูครับ อ่ะ ไปไล่ฆ่าแพนด้าครับ มีแพนด้ามึง <laughs> อ้าวชิบหายครับอยู่คนเดียวครับ
Your ally has been slain.
I will drive away the darkness.
อือ เนี่ย หน้าหนึ่งตัวครับ โอ้โหไม่ตายครับชิบหาย อ่ะ ดูครับโดนปั่นคืนวะ สไลด์เลย เออเอาไม่ทุบมันนะ น่าจะเรียบร้อยครับดูแล้ว แล้วก็ไม่มีใครมาดันป้อมครับดู สิบสามสี่ครับดู เรานี่ฆ่าคนเดียวไปเกินครึ่งแล้วเนี่ย โอ้ เพื่อนเราก็ไม่เป็นไรครับประคองครับนี่ครับ นี่ไล่ดูดเลือดเลยครับ ไปครับเราลุยครับ ช่วยเพื่อนดีกว่าเลนล่างครับ หนีทันไหมหนี หนีมา หนีมา หนีมาหมี หมีหนีมา หมีหนีมา วิ่งมาแล้วครับหมี
I will drive away the darkness. Time
นี่ครับอัดเลยครับ อืม นี่ครับอัดไปเลยครับ ดันครับผมตอนนี้ดันอย่างเดียว จะเอาป้อมครับ
An enemy has been slain.
Keep it up until you're as brilliant as me.
มา แล้วก็ดันกลางครับผม นะทำลายเล็กสองป้อมนี่ เรา
I will drive away the darkness.
ได้เปรียบเลยครับ อ่านะ
Until you're as brilliant as me.
เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับ
Time to drive away the darkness.
Enemy has
นี่ครับ โอ้โห โดนดูดเลือดครับชิบหาย โอ้ไม่เป็นไรครับเราได้ป้อมครับ ไม่สนอยู่แล้วครับ ดันป้อมอย่างเดียวครับตอนนี้
Your ally.
score kill แล้วก็ทำได้ดีนะครับ <laughs> เกินครึ่ง โอ้โหครึ่งต่อครึ่งครับเราคนเดียวนี่สิบสี่เลยครับ ที่เหลือก็เพื่อนกระจายกันไปครับแม่ เสียดายครับแจกแบบโง่ๆไปครับ ถ้าได้อีกป้อมหนึ่งเนี่ยน่าจะหายห่วงครับชิวๆครับตอนนี้ ไอ้นี่ก็ไม่ยืนเล่นอะไรในป่า น่าจะวาร์ปกลับวะเนี่ย อ่าไปแล้ว
We can do it.
ลุยกันต่อครับเลนกลางครับผม มาเลยจ้า
Killing spree.
Keep it up until you're as brilliant as me. Time to shine.
เรียบร้อยครับ อืมเรียบร้อยครับผม double kill ไป ช่วยเพื่อนฆ่าครับอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ ulti ว่าวครับ <laughs> อ่ะ ลุยกันต่อไว้ โอ้น่าจะเรียบร้อยครับทีม โอ้ชนะใสแล้วครับแบบนี้ เจอทีมดีครับ ดีจริงเปล่า วะ
Drive away the darkness.
<laughs> เราอัดคนเดียวไปสิบสี่แล้วมันดีจริงวะเนี่ย ดูครับเรียบร้อยครับน่าจะ ชนะไปครับ อ่าเนี่ยครับ
Do it.
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม